พรด้วยอยู่ร้อยเอ็ด ได้พักผ่อนหรือยังคะหนูหลับมาในรถ ก็ ประมาณสี่ห้าชั่วโมงได้แหละแต่ว่าก็ เมื่อวานมันก็ตื่นเช้าไง
เขาจะได้ไปแล้วได้ไหม เขาไปกันนะ นะเดี๋ยวสามโมงครึ่ง มันสิได้แล้วเร็วสิได้เมื่อ
แม่เอามาให้ใหม่แล้วเนี่ย
อืม อะไร
แว่นตา
เออ ขอเล่าวังหันนี่พ่อบ่ได้เอา ตะโกนมากดีออก
พ่อพ่อเขาเขาสั่งไอ้เนี่ยของ อะไรไม่รู้มาให้มันหวานมากเลย มันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันที่มันเป็นวุ้นของมันอะ ที่มันไม่ใช่น้ำมะพร้าวอะ
เป็นวุ้นมะพร้าวน้ำเชื่อม
เออเป็นตัว เออเป็น
น้ำเชื่อมวุ้นมะพร้าว
เป็นอีตัวเชื่อมมันอะมันเลยมันเลยใช่ มันก็จะแบบ พี่โอเขาใส่น้ำแข็งหลอดนี่บอก พรุ่งนี้ต้องเป็นน้ำแข็ง
เครื่องทำ
เรื่องกำลังมาตั้ง
เครื่องทำน้ำแข็งกำลังตั้ง
ไหนอาชี อาชีสวยมาก
พี่โน้ตบอกว่า อย่างไง น้องแอนพี่กลับเมืองไทยเดือนตุลาพี่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้ที่ไหนครับ
อ๋อ
อ๋อบัตรคอนเสิร์ตใหญ่ที่เพจ
ได้ที่แฟนเพจเลยค่ะ
สิบห้าปีแอนอรดีนะครับ
ใช่ค่ะ
เพจคอนเสิร์ตสิบห้าปีแอนอรดีพิมพ์ค้นหาใน Facebook ได้เลยครับผม
จบ
ที่จริงแล้วอะไรไหม
นี่แหละหนูชอบกินเนี่ย
อืม
โอ้ยหนูใส่รองเท้าเองเหรอเก่งมาก
ของยาน้ำออกมา
เรื่องมูลค่าไม่ต้องห่วงอะห่วงอย่างเดียวคือ ไม่ทัน
เออ
กลัวทำไม่ทันอันนี้ถ่ายรูปยัง
ต้องทัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเสิร์ฟช่วยถ้าเกิดสมมติว่าใครมาพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเจอกับแอนกับพี่บอยที่นี่เลยนะคะ
พรุ่งนี้เราจะ
ถ่ายรูปได้นะ
เอ่ออัญเชิญเอาพระเข้า เข้าร้านแล้วก็จะเปิดขายพรุ่งนี้เนาะ
ร้าน
เดี๋ยวพี่ก็จะเสิร์ฟนะใครมาโต๊ะแรกนี่คือผมจะเป็นคนเสิร์ฟเลย
โอ้ เสิร์ฟอะไร
ชีเสิร์ฟ
สิบ่หลายเลยเข้าไปเมื่อยมือพ่อไหนมามาต่อแถวคนเด็ดสาเลยเด้อ
แม่แอนผิวสวยมาก
ขอบคุณค่ะตากแดด
ตากแดดมือนี้มันทึ่งบ่ได้นอน แต่มาอยู่ที่นี่ขาวทุกคนนะเพราะว่า
ได้แล้ว เนาะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นสีเขียว
ไม่ใช่ค่ะหน้าเป็นผื่นค่ะ
มาหาใบจังหวัดเฮา
เอามาแมนมันหนาวหนาวไป
เวลาชามาน้ำสะอาด ใครมาอยู่กับเขา
เออ
พี่แอนไปทำอะไรมาสวยมากเลยนั่น
จริงเหรอพี่ไม่ทำอะไรอ่ะ
ลงไลน์แล้วนะครับไม่ชอบคนมาอวยแฟน
เอา ผอมสวยมากเลยใครอ๋ออาเมยอ๋อไอ้น้องไผ่ตัวนั้น
บ่มาบ่มาคนมาอวยลงไหลอะไรเลย
น้องสะใภ้ดิ ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ สวยเหรอไม่เห็นสวยตรงไหนเลย พี่แอนรู้สึกเบื่อ เบื่อตัวเอง
แบบเขาเหรอ
ไม่ เบื่อเขา
ทำไม
ไม่ก็มันเห็นทุกวันนะมันก็จะรู้สึกเฉยๆ เดี๋ยวจะไปทำเล็บที่เซ็นทรัล
ต้องแข่งเขาก็จะพาเด็กไปไหว้พระแล้วนะ เจอกัน จะกลับดึกๆเพราะเขาจะมาจัดโต๊ะเก้าอี้ที่นี่
อ้าวพี่โอ
โปรตีนข้างบนคืออะไร
โปรตีนนี่เหรอ อันนี้เป็นพาร์เมซานชีส
ไม่ร้านเนี่ยมีโปรตีนไหมโปรตีนเป็นอะไร
โปรตีนมีพามาแห้ง
เอาไม่แฮมแล้วนี่คือ
มีครับยังไม่เสร็จครับผม เดี๋ยวเขาก็มาน่าจะ มันไม่ทันเพราะเขามันเป็นสั่งทำอ่ะแม่มันเป็นกันศาสตร์ข้างนอกครับทำข้างนอก
ไอ้เอาพระจังเลยครับ
ตั้งข้างทึ่งแบบแต่องค์เล็กๆปะ
บ๊ายบายอาชีสวยมากคนจะออนกันนี่
ไปก่อนเด้อเพชรพลอย
อายุอะไรมาเนี่ย
กรีนโฮเทล ค้นหาใน Google ได้ครับ
อยู่เนี่ยเหรอ เอาเอาอะไรวะไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีคำว่าวะลูก
อะไรคะ เอาจุบมันดิจุบ
โอ
จุบห้น้าอ๋อ
ยจุบจุบจุบหน้าหน่อย
มีพาไปจากกัน
อุ้ยพลอยไม่ต้องไปพลอยกลับขอนแก่นกับแม่นะคะ
ไป ไป กลับขอนแก่นลูกไป
มาพลอยกลับกับแม่
พรุ่งนี้ค่อยเจอกันโอเคนะคะ
น้องเพชรกลับขอนแก่น
ไปขอนแก่นกับแม่นะ บ๊ายบาย
ตก ใครตกเก้าอี้ น้องเพชรเหรอตกเก้าอี้เลย อ่ะ
ตุกเอาอ
อืมมามา
ตกเก้าอี
อ่ะเอาไป
มาทำหรอ
มา
น้องมัดทำ
อ๋อนี่ไงมามีเขาคือว่ามามีไม่ไปกับน้องเพชรเลยเอิญแม่ เอิญแม่ว่ามามีสิ ลูกเก๊กบ่เจ้า แม่